Mint Horror มิ้นจัง อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ
เลอีนักเรียนสาวที่เหนื่อยจากการไปโรงเรียนทั้งวัน บวกกับหลังเลิกเรียน เธอยังต้องไปเรียนพิเศษต่ออีกที่ จนเกือบถึงเวลาห้าทุ่ม เลอีเธอจึงได้มายังสถานีรถไฟฟ้า เพื่อเตรียมตัวกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากการไปโรงเรียนมาทั้งวัน ในระหว่างที่เลอีกำลังยืนรออยู่ที่ชานชาลารถไฟนั้น เลอีก็ได้สังเกตเห็นว่าที่ชานชาลารอรถไฟในคืนนี้ดูเงียบมาก คนที่ยืนรอขึ้นรถไฟอยู่กับเธอ ก็มีนักเรียนสาวอีกคนนึงที่ดูเหมือนจะเลิกเรียนค่ำเหมือนกันกับเธอ ดูสภาพของนักเรียนสาวคนนั้น ดูไม่ค่อยจะแตกต่างจากเลอีเท่าไหร่นัก ส่วนอีกคนที่ยืนรออยู่นั้นดูเป็นคุณลุงที่เหมือนจะเพิ่งเลิกงานมาด้วยความเหนื่อยล้าเช่นกัน เรียกได้ว่าผู้โดยสารที่ยืนรอรถไฟอยู่นั้น มีแต่คนที่ดูเหนื่อย อ่อนล้าและดูเพลียทั้งสิ้น แถมบรรยากาศในค่ำคืนนี้ยังเงียบ ดูวังเวง บวกกับอากาศเย็นชื้น ทำให้ทุกคนยิ่งรู้สึกเหนื่อย เพลียอยากจะรีบกลับบ้านไปพักผ่อนกันเร็วๆ แต่ไม่นานนักรถไฟก็ได้จอดเทียบและผู้โดยสารทุกคนรวมถึงเลอีก็ได้เดินขึ้นรถไฟขบวนนั้น เลอีเธอเลือกนั่งใกล้กันกับประตูขึ้นลง พอจะได้เดินขึ้นลงได้สะดวก พอนั่งที่นั่งเสร็จ เลอีก็ได้สังเกตว่าบนรถไฟขบวนนี้ไม่มีผู้โดยสารคนอื่นบนรถไฟเลย นอกจากคนที่สถานีรถไฟที่เพิ่งขึ้นมากับเธอเมื่อครู่ นักเรียนสาวที่ขึ้นมาจากสถานีเดียวกันกับเลอีนั่งอยู่ตรงข้ามกับเลอีบนรถไฟ ส่วนคุณลุงอีกคนนั่งที่นั่งอีกฝั่ง แต่เอ๊ะ ไม่ใช่สิ นั่นไงยังมีผู้โดยสารอีกคนนึง แต่เอ๊ะ ไม่สิ นั่นไงผู้โดยสารอีกคน เธอเป็นเด็กสาวนั่งหลบมุมอยู่อีกฝั่ง เธอนั่งเหม่อมองออกไปตรงหน้า พลางก้มหน้าก้มตาอยู่ตรงนั้น ในตอนนั้นเลอีคิดว่าอย่างน้อยก็ยังโชคดีที่รถไฟเที่ยวดึกไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวที่นั่งโดยสารมาบนรถไฟขบวนนี้ ก่อนที่เลอีเธอจะนั่งเหม่อไปเรื่อยๆ เพื่อฆ่าเวลาจนกว่ารถไฟจะถึงยังป้ายที่เธอต้องลง แต่แล้วด้วยความเหนื่อยล้าจากการเรียนมาทั้งวันตั้งแต่เช้าจนค่ำทำให้เลอีเธอรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนเป็นอย่างมาก ก่อนที่ในที่สุดดวงตาของเลอีก็จะค่อยๆรู้สึกหนักขึ้น หนักขึ้น และเธอก็พลอยหลับไป ในขณะที่รถไฟยังคงวิ่งไปเรื่อยๆ เลอีก็ได้สะดุ้งตื่นและรู้สึกตัวขึ้นมาในเวลาต่อมา เมื่อประตูรถไฟฟ้าถูกเปิดออก และมีคนเดินลงจากรถไฟด้วยความที่เลอีตกใจว่าตัวเองอาจจะเลยป้ายที่ตัวเองจะต้องลงแล้ว พอเธอสะดุ้งตื่นปุ๊บ เธอก็รีบวิ่งลงจากรถไฟโดยทันที แต่พอรถไฟที่เลอีเพิ่งลงออกไปแล้ว เลอีก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าสถานีรถไฟแห่งนี้ดูไม่คุ้นเคยเลย แถมบนป้ายชื่อที่ควรจะเขียนบอกว่านี่คือสถานีรถไฟอะไร มันกลับว่างเปล่า ไม่มีป้ายใดๆเขียนบอกเอาไว้เลย นี่มันอะไรกันน่ะ ฉันเผลอลงผิดป้ายงั้นหรอแล้วพอมองไปรอบๆ เลอีก็พบว่าสถานีรถไฟแห่งนี้มันช่างดูเงียบเชียบ และบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเย็นเยือกแบบแปลกๆ ทำเอาเลอีรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้สิ ก่อนที่เลอีจะสังเกตเห็นว่า ใกล้ๆเธอนั้นมีเด็กสาวคนหนึ่งที่เลอีจำได้ว่านั่งโดยสารบนรถไฟมากับเธอ กำลังยืนรอรถไฟอยู่ที่สถานีแห่งนี้เช่นเดียวกัน ทำให้เลอีคิดว่าบางทีเด็กสาวคนนั้นก็อาจจะลงผิดสถานีเช่นเดียวกันกับเธอก็ได้ เลอีจึงได้ตัดสินใจรอรถไฟเที่ยวต่อไปเพื่อที่จะได้กลับบ้านของเลอี แต่เลอีเธอก็ยืนรอรถไฟเรื่อยๆ มาเป็นเวลากว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีผ่านมาสักขบวนเลย เลอีจึงได้เอาโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาดู ปรากฏว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้ว ซึ่งเลอีไม่มั่นใจนักว่ารถไฟเที่ยวสุดท้ายของคืนนี้คือกี่โมง เลอีกะว่าจะโทรบอกให้แม่ของเธอมารับในกรณีที่ไม่มีรถไฟมา แต่ก็น่าแปลกที่สถานีรถไฟแห่งนี้กลับไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย เลอีเธอจึงไม่สามารถโทรบอกแม่ของเธอได้ ทำไมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยล่ะเนี่ย แบบนี้จะทำยังไงดี เลอียังคงยืนรอรถไฟเที่ยวต่อไปอยู่ บรรยากาศที่ค่อนข้างจะหนาวขึ้น ก่อนที่ในตอนนั้นจะมีชายคนหนึ่งเขามีลักษณะท่าทางดูแปลกๆ การเดินของเขาก็เป๋ไปเป๋มากำลังเดินเข้ามาใกล้เลอีเรื่อยๆ ทำเอาในตอนนั้นเลอีเริ่มรู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อย เมื่อชายคนนั้นเริ่มเดินมาใกล้เธอแต่เลอีด้วยความกลัวนั้นก็พยายามไม่จ้องมองไปที่หน้าของชายคนนั้นเท่าไหร่นัก เพราะกลัวจะเป็นการเสียมารยาทถ้าไปมองหน้าเขาตรงๆ แต่แล้วจู่ๆชายคนนั้นก็นั่งยองๆลงตรงข้างๆเลอีทำเอาเธอรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังทันที ก่อนที่จู่ๆชายคนนั้นจะถามกับเลอีว่า
มารอรถไฟไปโลกหน้าเหมือนกันเหรอ
เปล่าค่ะ
ไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นเธอมาทำอะไรที่นี่
ชายคนนั้นพูด พลางเริ่มไออย่างหนัก จนเลอีสังเกตเห็นว่าเขาไอจนมีเลือดกระเด็นลงไปที่พื้น ทำให้เลอีก้มลงไปมองดูชายคนนั้น และเขาก็ค่อยๆหันหน้ามามองเลอีช้าๆ ก่อนที่เลอีจะพบว่าใบหน้าซีกหนึ่งของชายคนนั้นเละยังกับผี ด้วยความตกใจ เลอีเธอกรีดร้องเสียงดังด้วยความกลัวและความตกใจ ก่อนที่เลอีจะวิ่งเพื่อหวังว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากเด็กสาวอีกคนหนึ่งที่นั่งโดยสารมากับขบวนรถไฟที่เลอีเพิ่งลงมาด้วย แต่เมื่อเลอีเดินไปใกล้ๆเธอกลับพบว่าเด็กสาวคนนั้นปากถูกเย็บปิดเอาไว้ไม่ให้สามารถพูดได้ และแน่นอนว่าพอดูดีๆแล้ว เธอคนนั้นคือผีไม่ใช่คน เลอีตกใจมากและพยายามที่จะวิ่งหนีออกไปจากสถานีรถไฟแห่งนี้โดยเร็ว แต่มันเหมือนมีบางอย่างดึงร่างเธอเอาไว้ไม่ให้เธอสามารถหนีออกจากสถานีรถไฟฟ้าแห่งนี้ไปได้ ในตอนนั้นเลอีรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ได้แต่นั่งชันเข่าก้มหน้าก้มตาด้วยความหวาดกลัว เพราะเธอไม่รู้ว่าจะหนีไปจากสถานีรถไฟแห่งนี้ยังไงดี แต่แค่เพียงชั่วอึดใจเดียว ก็มีรถไฟขบวนพิเศษมาจอดยังสถานีรถไฟที่เธออยู่ แน่นอนว่ารถไฟนั้นดูแปลกๆ ไม่เหมือนรถไฟทั่วไป เพราะมันคือรถไฟสำหรับขนส่งดวงวิญญาณสำหรับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อจะเดินทางไปยังอีกโลก และวิญญาณของชายหนุ่มและเด็กสาวที่ยืนรออยู่ในสถานีรถไฟก็ได้ก้าวขึ้นรถไฟขบวนนั้น ก่อนที่มันจะออกเดินทางไปสู่อีกโลกหนึ่งที่มีแต่คนตายเท่านั้นที่จะมีตั๋วพิเศษขึ้นโดยสารรถไฟไป หลังจากนั้นในระหว่างที่เลอีเธอกำลังจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ และความหวาดกลัวอยู่นั้น ก็ได้มีคุณยายคนหนึ่งเดินมาหาเลอีและบอกกับเธอว่า
ดูท่าทางลงผิดสถานีมาละสิ ไม่ต้องกลัวนะ อีกสัก สองถึงสาม นาที ก็จะมีรถไฟขบวนปกติมาจอดยังสถานีรถไฟแห่งนี้ รีบขึ้นให้ทันนะ เพราะประตูมันจะเปิดเพียงแค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น
คุณยายพูดก่อนที่จะยืนอยู่เป็นเพื่อนเลอีที่กำลังช็อกไม่หายกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ และเมื่อผ่านไปราวสามนาทีก็มีรถไฟมาจอดจริงๆตามที่คุณยายคนนั้นบอก
รีบขึ้นไปสิจ๊ะ จะได้กลับบ้านไปพักผ่อน ดูท่าทางเธอคงจะเหนื่อยมากแล้วนะ
เลอียืนขึ้นและรีบวิ่งขึ้นรถไฟขบวนนั้นทันทีก่อนที่ประตูมันจะปิดลง แต่สิ่งที่ทำให้เลอีแปลกใจก็คือคุณยายที่คุยกับเธอนั้นไม่ขึ้นมาบนรถไฟขบวนนี้ด้วยหรอ ทำเอาเลอีเริ่มคิดแล้วว่าคุณยายที่บอกเธอเรื่องรถไฟเป็นคนหรือผีกันแน่นะ ในที่สุดเลอีก็ได้ลงยังสถานีรถไฟที่เธอควรจะลงก่อนหน้านี้ แต่ถึงออกมาจากสถานีรถไฟแห่งนั้นได้แล้ว ภายในใจของเลอีก็ยังมีคำถามในสมองมากมายว่า สถานีรถไฟไร้ชื่อที่เธอลงก่อนหน้านี้ มันคืออะไรกัน แล้วทำไมสถานีนั้นถึงมีแต่ผี กับอีกคำถามที่เลอีสงสัยที่สุดเลยก็คือ คุณยายที่เดินมาช่วยเหลือเธอโดยการยืนส่งเธอจนขึ้นรถไฟกลับบ้านได้นั้นคุณยายคนนั้นเป็นคนหรือผีกันแน่ แล้วคุณยายเป็นใคร ทำไมถึงมาช่วยเธอ มีคำถามมากมายเหลือเกินในหัวของเลอี ก่อนที่เลอีเธอจะเดินออกจากสถานีรถไฟเพื่อเดินทางกลับบ้านไปพักผ่อน หลังจากที่เพิ่งผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายและน่าขนลุกที่สุดมา สถานีรถไฟไร้ชื่อ คือสถานีรถไฟที่มักจะมีแต่เหล่าผีดวงวิญญาณเท่านั้นที่จะลงยังสถานีรถไฟแห่งนี้ ซึ่งรถไฟปกตินั้นจะเปิดให้ลงยังสถานีรถไฟแห่งนี้แค่บางขบวนและบางช่วงเวลาเท่านั้น ซึ่งก็คือช่วงราวๆเวลาห้าทุ่มกว่า ดังนั้นในระหว่างที่คุณขึ้นรถไฟอยู่ อย่าลืมดูให้ดีว่าถึงสถานีรถไฟที่คุณจะต้องลงแล้วจริงไหม อย่าได้เผลอลงผิดสถานีเชียวนะคะ เพราะคุณอาจจะต้องพบเจอเรื่องราวขนลุกอย่างกับเลอีในเรื่องนี้ก็ได้